น้าน้อยมีหนุ่มๆต่างบ้านต่างอำเภอมาจีบไม่เว้นวัน รวมถึงน้าอ่วม หนุ่มในหมู่บ้านเดียวกัน อายุรุ่นราวคราวเดียวกับน้าน้อย น้าอ่วมชอบน้าน้อยมาตั้งแต่อนุบาล ตอนเด็กๆ น้าอ่วมได้เงินไปเรียนอาทิตย์ละ1 บาท ก็จะแบ่งให้น้าน้อย50 สตางค์ จนพอโตเริ่มเป็นหนุ่ม ได้อะไรมาก็มักจะเอามาให้น้าน้อย เสมอต้นเสมอปลายไม่เคยเปลี่ยน แต่น้าน้อยกลับไม่เคยมีใจให้น้าอ่วมเลย แถมยังชอบพูดจาแรงๆใส่น้าอ่วม ต่อมามีหนุ่มต่างอำเภอคนหนึ่งมาจีบน้าน้อย ชื่อน้าพุธ น้าน้อยก็มีใจให้เหมือนกัน จีบกันได้สักพัก น้าพุธก็จะมาขอน้าน้อยแต่งงาน ส่วนน้าน้อยก็สมัครใจ เพราะชอบน้าพุธอยู่เหมือนกัน ข่าวลือสะพัดอย่างรวดเร็วไปถึงหูน้าอ่วม ก่อนวันที่น้าพุธจะมาตกลงค่าสินสอด คืนนั้นน้าอ่วมได้มาหาน้าน้อยที่บ้าน เรียกอยู่นานพอควร ยายจึงบอกให้น้าน้อยออกมาคุยกับน้าอ่วม น้าน้อยก็หน้าบูดหน้าบึ้งออกมาจากห้อง มึงมาทำไมอีกไอ้อ่วม พอเห็นน้าน้อยเดินออกมา น้าอ่วมไม่อ้อมค้อม ยิงคำถามตรงๆเลย ว่าน้าน้อยจะแต่งงานกับหนุ่มบ้านไกลคนนั้นจริงๆหรือ น้าน้อยก็ตอบว่าใช่ พรุ่งนี้จะตกลงค่าสินสอด น้าอ่วมขอน้าน้อยว่า อย่าแต่งงานกับน้าพุธเลยได้ไหม ฝ่ายนั้นให้ค่าสินสอดเท่าไหร่ น้าอ่วมจะให้มากกว่าเป็นเท่าตัว น้าน้อยเกิดรำคาญ เลยพูดตรงๆว่าไม่เคยรักน้าอ่วมเลย และชาตินี้ก็จะไม่มีวันรัก ต่อให้เหลือผู้ชายคนเดียวในโลก ก็จะไม่เอาน้าอ่วมมาทำผัว น้าอ่วมเสียใจมาก จึงขู่น้าน้อยว่าจะผูกคอตาย และสั่งเสียไว้ว่า ชาตินี้จะรักน้าน้อยคนเดียว และจะรักน้าน้อยทุกๆชาติไป น้าน้อยก็คิดว่าเป็นแค่คำขู่ น้าอ่วมคงไม่กล้าทำจริงๆหรอก จึงไล่น้าอ่วมกลับบ้านไป ส่วนตัวเองก็กลับเข้าห้องนอน พอรุ่งเช้าวันต่อมา มีคนมาเล่าให้ฟังว่า น้าอ่วมได้ผูกคอตายแล้ว ยายจึงรีบวิ่งไปดู ส่วนน้าน้อยช็อกมาก และกลัวมากจนไม่กล้าไป พอยายไปถึงบ้านน้าอ่วม เสียงร่ำไห้ระงมทั่วบ้าน คนยืนมุงกันจนเต็มถนน สภาพศพตอนนั้น ตาถลน ลิ้นเหยียดยาว สงสัยว่าตายตั้งแต่เมื่อคืน และพบจดหมายลาตายหนึ่งฉบับ ที่น้าอ่วมเขียนไว้ก่อนตาย ในจดหมายเป็นคำสาปแช่งน้าน้อย จะตามน้าน้อยไปทุกที่ และจะเอาน้าน้อยไปอยู่ด้วย จนถึงวันเผา น้าน้อยกลัวมาก แต่ก็ต้องฝืนใจขึ้นไปวางดอกไม้จันทน์ ปรากฏว่า ศพน้าอ่วม ตายตาไม่หลับ สัปเหร่อเอามือลูบปิดแล้ว แต่ก็หลับไม่มิด งานศพผ่านไปหลายวัน แต่น้าน้อยเหมือนคนจิตตก ได้ยินเสียงอะไรก็กลัวไปหมด จะเข้าห้องน้ำแต่ละที ยายต้องลงมาเฝ้าหน้าห้องน้ำตลอด หลังจากนั้นไม่นาน น้าน้อยก็แต่งงานกับน้าพุธ ทุกอย่างเหมือนจะราบรื่นดี ต่อมาไม่นานนัก น้าน้อยก็ได้ตั้งท้อง แต่น้าน้อยคลอดก่อนกำหนด3 เดือน เด็กที่เกิดมาเป็นผู้หญิงตัวเล็กมาก และตอนคลอดก็ไม่ร้องเลย ป้อนนมก็ไม่ยอมกิน สักพักเด็กก็หายใจรวยริน ก่อนที่จะสิ้นใจไปในที่สุด ประมาณ 7-8 ปีต่อมา น้าน้อยก็ตั้งท้องอีกครั้ง น้าน้อยท้องได้3 เดือน กำลังจะเข้าเดือนที่4 คืนนั้น น้าน้อยฝันเห็นน้าอ่วม มายืนอยู่หน้าบ้าน เหมือนเข้ามาในบ้านไม่ได้ จ้องมองน้าน้อยตาเขม็ง แล้วอยู่ๆ น้าอ่วมก็ยิ้ม แต่เป็นรอยยิ้มที่น่ากลัวมาก จากนั้นคอของน้าอ่วมค่อยๆหักพับลง ลูกตาถลนออกมา แต่ปากยังยิ้มอยู่ท่าเดิม น้าน้อยสะดุ้งตื่น และคืนนั้นก็ไม่กล้านอนต่อเลย เช้าวันต่อมา น้าน้อยได้ล้มลงที่พื้นห้องน้ำ เลือดท่วมขาเป็นกองๆ พอไปถึงโรงพยาบาล หมอสรุปว่าเด็กเสียชีวิตแล้ว ปีต่อมาน้าน้อยตั้งท้องอีกรอบ เหมือนหนังม้วนเก่าไม่ผิดเลย กำลังจะเข้าเดือนที่สี่ก็แท้งอีกรอบ ในคืนนั้นเอง น้าน้อยฝันว่าน้าอ่วมมายืนหัวเราะที่หน้าบ้าน จ้องน้าน้อยตาเขม็ง และพูดว่า มึงหนีกูไม่พ้นหรอก ยายเริ่มจะทนกับเหตุการณ์ไม่ไหว จึงพาน้าน้อยกับน้าพุธไปดูดวงกับพระ พระท่านบอกแค่ว่า เขาจะยังไม่ไปไหนนะโยม มันยังไม่ถึงคาดของเขา เขายังไปผุดไปเกิดไม่ได้ เขาจึงยังวนเวียนกับสิ่งที่เขาผูกพัน ก็จบลงไปแล้วนะคะกับเรื่องคำสาปแช่งของผีตายโหง เรื่องนี้อาจจะไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะคะ จะออกแนวเจ้ากรรมนายเวร จองกรรมจองเวรกันซะมากกว่า